สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Mewmew วันนี้เราจะมาดูดวงโดยรวมของชาวลัคนาราศีมีน หรือผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ มีนาคมถึง สิบสี่ เมษายน ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะคะ เป็นอย่างไรบ้างชาวมีนสบายดีไหมเอ่ย เดี๋ยววันนี้เรามาดูดวงกันเนาะ <coughs> ขอไพ่สิบใบให้กับชาวมีนด้วยค่ะ อ่าดูจากหน้าไพ่นะ <coughs> ช่วงนี้เหมือนชาวมีนอะไปพบปะเพื่อนฝูง เพื่อนเก่าๆ เพื่อนสมัยเด็ก เพื่อนสมัยเรียนบ่อยนะ แล้วเหมือนก็พูดพูดจาชักชวนกันหาลู่ทางแบบทำธุรกิจกัน อืม แล้วทีนี้ ด้วยความที่ช่วงนี้ชาวมีนก็ทำงานหนักเนาะแล้วแต่ว่า เงินเดือนไม่ได้มากนะก็เลยสนใจที่จะทำลงทุนอะไรเพิ่ม แต่จากหน้าไพ่อะบอกว่า <coughs> ถ้าคิดจะลงทุนอะไรเพิ่มให้ทำให้เก็บเงินทำด้วยตัวคนเดียวจะดีที่สุดนะ เพราะว่ายิ่งของแบบนี้เรื่องเงินเงินทองทองยิ่งมากคนก็มากเรื่องนะ มันไว้ใจ ไม่ค่อยได้นะ เพราะฉะนั้น ไพ่บอกว่าถ้าเป็นไปได้ให้ เอาแนวคิดมาและบริหารทำเองจะดีกว่านะ ช่วงนี้ด้านการงานก็โอเคไปได้เรื่อยๆนะ ทำงานหนักนะ แล้วคุณพยายามหา ธุรกิจเสริมทำด้วยนะ บางท่านมีเกณฑ์จะได้เดินทาง ไป ต่างจังหวัดหรือต่างถิ่นต่างแดน บางท่านเพื่อไปท่องเที่ยวบางท่านเพื่อไปศึกษาต่อ หรือบางท่านอาจจะเพื่อไป ตั้งรกรากที่ใหม่นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูรายหัวข้อกันเริ่มต้นที่สุขภาพ ขอไพ่ห้าใบให้กับสุขภาพชาวมีนด้วยค่ะ อืมสุขภาพเหมือนช่วงนี้ บางท่าน ด้วยความที่แอบชอบใครคนหนึ่งนะ ช่วงนี้หัวใจเป็นสีชมพูแต่ว่า <coughs> ท่านคือคุณก็แอบส่องแอบมองอะนะ แอบส่องแอบมองแอบดูว่าเออเขาเป็นยังไงบ้างนู่นนี่นั่นเนาะ บางท่านได้พบปะพูดคุยกับชาวต่างชาตินะ สุขภาพสุขภาพกายช่วงนี้คือแข็งแรงดีนะสุขภาพใจช่วงนี้ก็ใจฟูนะ <coughs> บางท่านอยู่ในโหมดสีชมพูนะคะ ช่วงนี้สุขภาพเลยไม่มีอะไรน่ากังวลนะ ต่อไปเป็นการเงินขอไพ่ห้าใบกับการเงินชาวมีนด้วยค่ะ อืม เออดูจากการเงินนะ ช่วงนี้คือ <coughs> คุณ เอาเงินไปศึกษาต่อลงคอร์สเรียนเพิ่มเติม แต่ว่าด้วยความที่ เพิ่งเหมือนบางท่านเพิ่งเริ่มต้นชีวิตเนาะ แล้วค่าใช้จ่ายไม่ค่อยพอ ก็เลยค่อนข้างเครียดทีเดียวนะ แต่ก็มีเงินพอแบ่งปันไปทำบุญบ้าง เพราะคุณก็คาดหวังว่าเผื่อชีวิตจะดีขึ้นนะ พยายามหาเงินมาหมุนนะ ช่วงนี้คุณก็ศึกษาพวกธุรกิจ พวกคอร์สธุรกิจลงทุนเล่นเทรดหุ้นอะไรพวกนี้ นะ เพื่อที่หวังว่าจะได้หาเงินมาเพิ่ม นะ มีเกณฑ์ได้นะ <coughs> มีเกณฑ์ได้เงินจากการลงทุนอะไรบางอย่าง นะ แต่ไม่ใช่มากนะ ไม่ได้มากมายอะไร แต่ก็พอที่จะเอาเงินมาหมุนในแต่ละเดือนได้นะ โอเค ต่อไปเป็นการงานเนาะ ขอไพ่ห้าใบให้กับการงานชาวมีนด้วยค่ะ อืม ดูจากหน้าไพ่นะกัน <coughs> เหมือนคุณอะได้รับการช่วยเหลือ จาก ทางการเงินจากเพื่อน เพื่อนสมัยเด็ก เพื่อนสมัยเรียนนะ คือ ด้วยความที่เขาไว้ใจคุณมาก เขาเลยยอมให้คุณหยิบยืมเงิน เพื่อให้คุณมาหมุน คุณก็ พยายามหาเงินมาใช้คืนนะ ช่วงนี้ก็เงินค่อนข้างขาดมือ นะ <coughs> คุณพยายามหางานเสริมด้วยนะคะ การงานสำหรับคนที่งานประจำนะ เหมือนแบบเงินเดือนมันไม่พอนะ แล้วก็ คุณเลยพยายามหาเสริมมานะ สำหรับใครทำฟรีแลนซ์ธุรกิจส่วนตัวเพื่อนของคุณอะจะชวน เพื่อนๆที่เขารู้จักอะมาช่วยในด้านธุรกิจของคุณ อย่างเช่นมาช่วยเป็นลูกค้า มาอุดหนุนมาอะไรประมาณนี้นะ <coughs> เอ่อส่วนใคร ใครที่มีเกณฑ์ที่จะไปลงทุนทำธุรกิจต่างประเทศ ให้ศึกษาดูให้ดีนะ เพราะดูจากหน้าไพ่แล้วช่วงนี้ยังไม่ใช่จังหวะนะคะ โอเค อ่า เดี๋ยวต่อไปเป็นความรักเนาะ <coughs> ขอไพ่ห้าใบกับความรักชาวมีนด้วยค่ะ ความรักคนโสดช่วงนี้อยู่ในโหมดหาเงิน <coughs> ไม่มีเวลาไปมองหาใคร แต่ว่า บางท่านมีเกณฑ์ได้ พบปะชาวต่างชาติ และอาจจะได้คู่เป็นชาวต่างชาติก็ได้นะ สำหรับคนมีคู่ เหมือนช่วงนี้อยู่ในช่วงงอนงอกันนะ เหมือนการใช้ชีวิตคู่ของคุณกับเขามัน มีหลายๆเรื่องที่ต้องปรับตัวเข้าหากันนะ ก็เลยทำให้ คุณและเขา ไม่ค่อย อยากที่จะ เผชิญหน้ากันนักเหมือนแบบพยายามห่างกันสักพักเพื่อให้ อารมณ์มันดีขึ้นแล้วค่อยกลับมาคุยกันนะ อันนี้ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ถ้ายังไม่พร้อมก็อย่าหันหน้าคุยกันนะ โอเค จบลงไปแล้วเนาะสำหรับคำทำนายของชาวมีน ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกด subscribe ไลค์ คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเวลาลงคลิปจะได้ดูก่อนใคร คลิปนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ